มีเมตตาธรรมเดินทางมาถึงแก่หมู่เฮาญาติโยมเป็นบุญหลายเป็นมงคลหลายประนมมือไว้เด้อหลวงพ่อมาแล้วอยู่ไสโบสถ์กำลังตามมา นี่หลวงพ่อพระครูปริยัติเกติยาภิรักษ์ หลวงพ่อพระครูชวนเนี่ยมหาบุญชวนแต่ว่าเพิ่นสิตามมาหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัด น้ำหนักเพิ่นบ่หลายดอก100 กว่ากิโลนึงนั่นเดี๋ยวก็ตามมาหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดพระเดชพระคุณเจ้าวาดวัดธาตุเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่นรอบที่สอง แม่นเกษียณแล้ว มหาเถรสมาคมก็บ่ยอมให้เกษียณยังตั้งต่ออีกนี่หลวงพ่อจังหวัดเก่งเพิ่นหลวงพ่อนี่หลวงพ่อเฮาไหวเด้อดีใจเด้อเป็นมงคลหลายที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเมตตางานหลายหลายแต่ว่าสละเวลาให้ นี่หลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัด นั่นท่านสมศักดิ์คุณเงินหลวงพ่อเฮาเอา หลับเด้อ
ครับ ขอกราบ นมัสการท่าน พระเดชพระคุณ ท่านด็อกเตอร์พระเทพกิติรังสีเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่นนะครับ ครับ ธรรมาสน์ทำด้วยหวายนะครับผลิตภัณฑ์ที่อำเภอ พิมายครับคงรับน้ำหนักได้ ครับขอกราบอาราธนานะครับท่านพระคุณเจ้า โยมหยาบที่หลังนะครับให้พระคุณเจ้าท่านกราบก่อน ครับเราฆราวาสญาติโยมกราบครับ
แม่แต่ว่ายางบ่ค่อยถนัด
ขณะนี้พระคุณเจ้าดร.พระเทพกิติรังสี เจ้าอาวาสวัดธาตุพระอารามหลวง เจ้าคณะจังหวัดขอนแก่นรอบสองได้มาถึง สถานที่งานเรียบร้อยแล้ว ผมจะเริ่มพิธีณ บัดนี้ขอกราบอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้า พระครูศรีวิสุทธิวัฒน์ เป็นประธานในพิธี จุดธูปเทียน บูชาพระรัตนตรัยขอเรียนเชิญครับ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเรนะสุขติงยันติสีเรนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ อันดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญ คุณยายจันทร์ปาลกโพเป็นผู้จุดเทียนส่องธรรมขอเรียนเชิญครับผม พรหมา จาโลกา ทิปติสหัมปติ กัดอัญชาลีอัน ทิวารังอายาจาทา สันติตาสันตา ปาราชัก คาชาสิกา เทเส ตุธัมมัง อนุกรรม ปีมังประชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิทาโหนติปานีนันติ สุภมัสดุพระพุทธศาสนาอยู่การ จำเดิมแต่ปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระบรมศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้าของเราทั้งหลายนั้น บัดนี้ล่วงแล้วได้ 2,553 พรรษา ปัจจุบันสมัย สุรทินที่ 1 เดือนมกราคม พ.ศ. 2553 54 วันนี้เป็นปัจจุบันวาร ดังพุทธศาสนิกชนทั้งหลายพึงกำหนดนับด้วยประการฉนี้ เบื้องหน้าต่อแต่นี้ไป อาตมาภาพ จักได้แสดงพระสัทธรรมเทศนา ในเรื่องปุญญธิกถา เพื่อเป็นการโสดสงองคศรัทธาสัมมาปฏิบัติ ของท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายณวันนี้ เป็นวันสำคัญ คือเป็นวันขึ้นปีใหม่ ของไทยเราตามทาง สุริยคติการ เป็นวันที่1เดือนมกราคม ของปีพ.ศ. 2554 ปีพ.ศ. 2553 ได้ผ่านมาแล้ว เราทั้งหลายได้ ใช้เวลา ที่ผ่านมา ได้รับความปลอดภัย ได้รับความร่มเย็นเป็นสุข ประสบความสำเร็จบ้างผิดหวังบ้าง คละเข้ากันมาตลอดปี 2553 จนลุล่วงมาถึงปีพ.ศ. 2554 วันนี้เป็นวันเริ่มต้น แล้วเราก็จะใช้ชีวิตของเราต่อไปอีก ตลอดปี 2554 นี่เป็นเวลาถึง360 กว่าวันเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น เรามองไม่เห็นว่า อนาคตที่365 วันที่จะผ่านไปนี้ที่เราจะต่อสู้ไปนี้ จะมีอะไร จะราบรื่นหรือมีอุปสรรค หรือความสะดวกสบายโดยประการใด เราไม่รู้เรื่อง เพราะว่าสภาวะทั้งปวง มันเป็นอากาลิโกอากาลิกะธรรม เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะอยู่ได้ด้วยความปลอดภัย และด้วยความสมหวังสมปรารถนา ก็คือบุญกุศลเท่านั้นจะนำพา ให้เราได้อยู่กันด้วยความร่มเย็นเป็นสุข เพราะฉะนั้นการที่ท่านเจ้าภาพ คือคุณแม่จัน ปะการะโพ พร้อมด้วยลูกเต้าเราหลาน มีนางคำผัด นาย ทองเหลา เป็นต้นแล้วก็มีท่านพระครูประหลัดวิสุทธิวัฒน์ คือท่านพระครูศรีวิสุทธิวัฒน์ เป็นผู้นำทางในตระกูลนี้พากันทำบุญอุทิศไปให้ แก่ บุรพชน คือคุณพ่อทัศน์ปการะโพ พันตรี สิทธิศักดิ์ ทองดวง แม่บุภาทองดวง เรืออากาศตรี พาสกร ทองดวง